สวัสดีครับแท็กซี่ AEC ครับผม วันนี้ก็มาที่มหาเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ บนยอดเขาสูงตระหง่านของอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับผม ผมจะพาท่านเข้าไปดูนะครับผม เป็นเจดีย์สแตนเลสเนาะ ที่เขาแจ้งมาเท่านั้น ผมจะพาเข้าไปดูนะครับ บริเวณต่างๆ นะครับ จะมีความสวยงาม ทะลุทะลวงเนาะ โอ้ สวยงามครับผม นี่เราก็จะอยู่ น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ก็ให้นะ เราก็สามารถมองรอบๆ ได้นะครับ ก็จะเป็นช่องช่องช่องออกไปนะครับ เป็นช่องช่องออกไป ก็จะมีความสวยงามตามท้องเรื่องว่างั้น ก็พอดีเมื่อวานนะครับ ก็ได้เหมา ผู้โดยสารเหมาจากกรุงเทพมาหาดใหญ่นะครับผม วันนี้ก็เลยได้มาเที่ยวชมความสวยงามของเมืองหาดใหญ่ของพระธาตุนะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามครับผม ก็จะเป็นมีบาตรมีอะไรนะครับ ตั้งสวยงามนะครับ สวยงามมากครับผม เป็นสแตนเลส ก็สามารถมองเห็น น่าจะเป็นสงขลานะครับ ทางโน้น ผมไม่แน่ใจนะครับ พอดีไม่ใช่คนที่นี่เนาะ <laughs> ฮะ มีความสวยงามครับ สแตนเลสทำเป็นชั้นขึ้นไป ในรูปของวงกลมนะครับ ชั้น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 ต่อเนื่องนะครับ นะครับ อ๋อ มีทางขึ้นสองทางนะครับ ทางขึ้น ก็ยังไงก็ติดตามแท็กซี่ AEC นะครับผม ผมจะนำเสนอแต่ละจุดแต่ละจุด เผื่อท่านผู้ชมผู้ฟังได้แวะเวียนมาจะได้มาชมสถานที่ต่างๆ ได้นะครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับผม ลงบาตรแล้วครับ สาธุ